สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เจอกันอีกแล้วกัน NingBrevik lifestyle in Norway นี่กับเพื่อนคือกันเพื่อนหมอน ช่องอีหยังช่องเจ้าของ
จ้า สาวหมอในนอร์เวย์จ้า
ฝากติดตามหมู่เลยเด้อค่ะเด้อ
ฝากไงนะจ้า พากันมาซื้อทุเรียน
มื้อนี้ มื้อนี้พากันมาร้านเอเชียได้ยินว่าทุเรียนมาใหม่เลยสิมาเบิ่งพี่น้อง แต่เบิ่งกันค่ะเดี๋ยวพาเบิ่ง
ไปจ้าโอ้หลายคักหลายคัก
เบิ่งมื้อนี้มีหยังแหน่ได้ทุเรียนหมอน
มันมีที่ มีแค่นี้เหลือแค่นี้
ใส่ตาพี่อยู่ใส่โอ้ยตายไปเห็น พี่น้องทุเรียน เป็นตะกินบ่ ทุเรียนพี่น้อง โอ้อันนี้ในเดียวในบางไงมันเละบ่ละเนี่ย
อืม ไปเลือกเอา ไป
พี่ก็พี่ก็สิเอาสามในนี่ละในหน่อยละ ในหน่อยให้ในไงดีวะอันนี้เบาดิหมอน อันนี้นักหนัก นักหนัก อันนี้เบา เอาซองกล่อง โอ้ยลืมเอากระตามาน้องไปเล่ากระตาเนี่ยเป็นยัง
ซื้อซื้อหลายจะบอกว่า
อันนั้นมีโอ้มีกระตาอยู่หันอยู่
ไป ไปซื้อไป
เดี๋ยวฟัง
ซื้อหลายจะบอก
นี่พี่น้องทุเรียน จะเอาซองกล่องเขาจะซื้อน้องอื่นเด้
เอาเมาเมื่อเราที่สามหมด
บัว <laughs> บางพี่น้องมีทุกอย่างเลยค่ะนี่มีร่องกล่อง
โอ้เนาะ
เพราะ อยากกินยังก็ได้กินอยู่ได้พี่น้องมีบักมี่เพราะมีเห็ดพี่น้องเอาไปแกงเห็ดสามอย่างเนาะคือแซ่บ
อืม
เงาะก็มีพี่น้องแต่ว่าแพงค่ะบ่กินหรอกประหยัดเงิน
อยากกินหยังก็ได้กินอยู่จ้าถ้ามีเงิน
จ้ะบักเขีย เขียหอมมีทุกอย่างพี่น้องเพราะแต่อยากได้หยัง บักมะละมะเลอะก็มีเบิด บักพริกก็มีมอนบักพริกเขียวกับบักพริกน้อยราคาเท่ากันบ่อันที่รุ่นเขาซื้อไปมาบักใหญ่เนาะ
เออมันลดลงมาทีนี้เนาะ
นี่บักพริกน้อย
เหี่ยวเลยทีนี้
รุ่นที่ซื้อไปโลกก็นั้นหมากบักใหญ่
Durian.
ทุเรียน
Durian fem hundre kroner per kilo. Den blir eh, tre hundre og syttiåtte kroner.
Ja.
Vær så god.
Jeg har pose. Hva er det jeg trenger?
Fin kos.
Pose.
ขอบคุณค่ะ
นะ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พูดไทยได้ด้วย
เป็นเดนฮาคุยเจริง
Ja.
พี่น้องสามร้อยเท่าไหร่บ้าง ว่าข้อเสีย
tre hundre og syttiåtte kroner.
สามร้อยเจ็ดสิบ แปดโครนพี่น้อง เดี๋ยวสิไปคิดเป็นเงินไทยว่า จักบาทพี่น้อง อันใส่ห่อดีๆพี่น้องเอาเข้าบ้านไม่ได้หัวสิหักแตกพี่น้อง <laughs> ซื้อซื้อทุเรียนไปผัวก็บ่ให้เอาเข้าบ้านพี่น้องผัวไล่ออกมากินนอกบ้าน เขาบ่แพงมาซื้อกินแต่ว่าเขาบ่ให้กินในบ้านพี่น้อง เขาให้กินข้างนอก Min mann han ikke ikke klager om jeg kjøper durian, men jeg får ikke lov å spise
Du må spise dem ute.
hjemme. Jeg må spise det ute.
Den lukter veldig mye.
Ja.
Det er det.
โอเค takk for det. Ha det.
Ha det, ha det, ha det.
สวัสดีค่ะ Ha det.
Ha det bra.
Ha det.
กลับบ้านพี่น้องกลับบ้านกันบัดนี้ อ่า ขี่รถอีป๊อปเนี่ยบ้านพี่น้อง สลามื้อนี้การสลาค่ะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งร้านเอเชียแบบบ่ได้ตั้งใจพี่น้องมาแบบฟ้าวๆแล้วมื้อหน้าสิตั้งหลักพามาเบิ่งใหม่พี่น้อง ฮอดบ้านแล้วพี่น้องวันนี้ ตอนนี้ก็ ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง ทุ่มสี่สิบ ข่อยกลับมาฮอดบ้านข่อยยังบ่ได้เข้าเฮียนอยู่พี่น้องบ่แม่นบ่เข้าดอกเข้าฮอดในครัวบ่ได้ขึ้นฮอดเทิงเฮียนหาพ่อใหญ่ข่อยอยู่ ข่อยย้านเลาเหม็นทุเรียนพ่อใหญ่เล็ดเล็ดตวนเพิ่น ข่อยเคยอั่น เอาเข้าในเฮียนเพราะแต่ก่อนมันเป็นหิมะหลายข่อยนั่งข้างนอกบ่ได้เนาะ ข่อยก็กินในเฮียนเลาก็ว่าเลาก็ทนได้อยู่ดอกแต่ว่าเลาเลียตวนเลียตวนเลาพี่น้อง ก็คิดว่ามันสิ พอกินอยู่พี่น้องคือสิบ่เละปานใดแต่ว่าก็มีอยู่แหน่ใหญ่ๆที่มันออกเละๆแต่ว่าก็พอกินอยู่พี่น้องถือว่าใช้ได้ถือถือว่าโชคดีพี่น้องซื้อทุเรียนรอบนี้ บ่เละแห้งบ่เหม็นเขาเอิ้นบ่บ่เป็นเขาเอิ้นว่าเป็นปลาร้าบ่ฮะเขาเอิ้นถ้าทุเรียน มันเละเนาะ แต่ว่าอันนี้บ่เละพี่น้อง มันก็สิให้พวกเจ้าเบิ่ง พี่น้อง ไป ทุเรียนพี่น้องโดนๆกินเทื่อนึงพี่น้อง อันนี้สิมาซิมเบิ่งพี่น้องว่ามันแซ่บบ่ ก็พอกินอยู่เด้พี่น้อง งามอยู่ทุเรียนมาเนี่ย ออกมาแข็งมายังจ้ากอ่ะใจได้อยู่ หนาวปานใดก็ได้มานั่งกินข้างนอกพี่น้องข่อยหนาว <laughs> สังเกตเบิ่งข่อยใส่เสื้อโลด แซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็พาไปซื้อทุเรียนเนาะค่ะเนาะพาไปเบิ่งร้านเอเชียอยู่โพสกรุนพี่น้อง เมืองอันอีกเมืองหนึ่งขับรถประมาณสิบห้านาทีจากเมืองที่ข่อยอยู่ มันก็มีทุกอย่างพี่น้องที่มาจากเมืองไทยแต่ว่า มันก็ออกจากแพงแต่ว่าหากคิดถึงค่าเงินแล้วมันก็ พอมันกับพอซื้ออยู่พี่น้องกับค่าแรงที่เราหาได้อยู่นี่นะคะ ค่ะพี่น้อง <laughs> หนาวสักหนาว ไอ้ตนเจ้าของก็เลยตนพี่น้องเอ้ย ผัวข่อยบ่ให้กินทุเรียนในบ้านแล้วเหม็น <laughs> เอาเหม็นทุเรียนข่อยก็ต้องมานั่งกินข้างนอกพี่น้อง อันเน็ตอนาจใจบ่ผู้เจ้า <laughs> รสชาติคือจังทุเรียนอ่อนนี่แหละพี่น้องมาเนี่ยอัน พูดเนี่ย กินให้เบิดพี่น้องเสียดายมันเดียวน้อยนึง กินให้สมอยากพี่น้อง น้ำอุ่นกันพี่น้องนะ กินซ่าว่าได้พี่น้องมันหนาวก็สิฟ้าวเขาในเฮียน <laughs> กินซ่าว่าได้ต้องฟ้าวกินฟ้าวแล้วพี่น้องกินทุเรียนนอกบ้านหนาหนาว ก็บ่เชิงหนาหนาวดอกตอนนี้ค่ะฤดูใบไม้ผลิแต่ก็ยังหนาวคือเก่าตอนนี้ประมาณ จักองศาวะณตอนนี้ประมาณเจ็ดองศาพี่น้องบางมานั่งที่แรกก็ยังแปดองศาอยู่ เย็นจ้อยๆพี่น้องเย็นมือ มื้อนี้ก็พาไปเบิ่งร้านเอเชียเนาะค่ะเนาะ ไปแบบบ่ได้ตั้งตัวพี่น้องพอดีไปบ้านหมู่ไปคุยธุระกันหน่อยนึงก็เลยพากันเลยไปซื้อของ อันซื้อทุเรียนพี่น้อง เพราะว่าหมู่โทรมาบอกว่าทุเรียนมาของไทยมาว่าซั่น ก็เลยพากันไป แต่ก็บ่ได้อิหยังหลายดอกได้แต่ทุเรียนมานี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เท่านี้ล่ะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บอยู่พี่น้องทุเรียน แต่ว่าสรุปว่า ผู้น้อย แซ่บกว่าผู้ใหญ่พี่น้องมื้อนี้ของซื้อของอยู่นอร์เวย์อย่าไปคิดเป็นเปรียบเทียบกับเงินไทยพี่น้องมันเทียบกันบ่ได้ดอกถ้าเฮาเข้าไปเปรียบเทียบเป็นอันนั้นเท่านี้เงินโคนจักบาทแล้วเทียบเป็นเงินไทยเท่านี้โอ้ยแพงเสียบ่ได้กินดอกพี่น้อง เฮาต้องปล่อยวางพี่น้องอย่าไปคิดเป็นเงินไทย ถ้าเฮาอยู่นอร์เวย์เฮาต้องคิดเป็นค่าเงินโคนถ้าเฮาซื้ออิหยังมาแล้วเฮาคิดเป็นเงินไทยบ่ได้กินพี่น้องเพราะว่ามันแพง สิละค่ะขอบคุณที่ติดตามชมเด้อค่ะเด้อคลิปเร่งด่วนพี่น้องมื้อนี้โอ้ยขออิ่มทุเรียน <laughs> เมื่อฝากช่องนี้เด้อค่ะ NingBrevik lifestyle in Norway มื้อนี้ก็หนาวแฮงพี่น้อง มื้อนี้ก็ลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ